ตังแล้ว
อ่าขี้ตัง
ที่ต่างแบด
ขี้ตังเบ็ดมันก็เรา
โอ้โห
โอ้โห ขี้ตังเบ็ดเอาแต่ว่า ได้เบ็ดแล้ว
พอเปลี่ยนเป็นเบ็ดเล็กเบอร์สามได้ขี้ตังเบ็ดมาครับนี่ครับใส่สวยเลยครับขี้ตังเบ็ด ตอนนี้ผมใช้เบ็ดตาเล็กนี่นะครับเป็นเบ็ดเบอร์สามเบ็ดตาเล็กนิดเดียวเบ็ดจิ๋วเลยครับปลาขี้ตังเป็นปลาตากปากเล็กนะครับ
มาเก็บไปเลยครับเก็บไปเลย อืมก็
ถ้าถ้าเบ็ดใหญ่คงไม่โดนครับ
เบ็ดปัดตั้งแล้วกูก็ตั้งกันมันนั่งนี่
นี่ครับ เล็กนิดเดียว
มันไหนมันไหนเล็กลงไหมเยื่อนู่นเล็กว่า เลือดแดงเลือดแดงโน่
ตามันนั่นเลย
เออเลือดแดงแก้วยะทีนึงเลย นะ
อืม
เลือดแดงมันยืดแล้วอัน
แต่
อ่าเอาเด้อ
วางนี้วางนี้ก็ที่ผ่าดับพวกเรามันตัวเยอะแล้วกี้
ลงปุ๊บดึงเลยครับ ใช้เบ็ดตาจิ๋วได้ปลาแกงแล้วครับนี่ครับปลาแกงวันนี้เจ็ดตัวนะครับเป็นขี้ตังล้วนๆครับกับกระมองตัวหนึ่งครับผม สวัสดีครับ วันนี้พามาตกปลาที่สะพานบ้านในไร่นะครับ เออติดเหยื่อกุ้งกับปลาทูแขกมาครับวันนี้แต่ คิดว่านะครับเดี๋ยวถ้าตกได้ปลาดอกหมากก็อาจจะเอาปลาดอกหมากเกี่ยวเป็นเหยื่อสดลองตกกระพงแดงดูนะครับแต่ยังไม่ไม่แน่ใจครับว่าจะตกได้เปล่าวันนี้น้ำเต็มเลยครับเห็นไหมครับ นั่นครับน้ำเยอะอยู่ครับน้ำแต่น้ำออกขุ่นหน่อยนะครับลองดูครับวันนี้มาตกปลาที่สะพานตรงนี้กันดูครับช่วงน้ำเต็มวันนี้พอมีลุ้นไหมครับ เดี๋ยว ต้องหาปลาดอกหมากให้ได้แล้วอาจจะ อาจจะนะครับถ้าได้จริงๆลองเกี่ยวตกกระพงแดงกันดูครับ เบ็ดคันเล็กเดี๋ยวเราจะมาตกตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็คันใหญ่นี่ เดี๋ยวเราจะไปตีเหยื่อใหญ่ๆทิ้งไว้ ตรงช่องว่างตรงนี้ครับเผื่อมี ปลาใหญ่บ้างครับนี่ครับช่องนี้นะ เดี๋ยวลองดูครับ เบ็ดคันใหญ่เดี๋ยวเราเกี่ยวปลาทูแขกนะครับ อันนั้นมาอันนั้นมาแล้ว โอ้ ก็จะเก๋ เบ็ดคันใหญ่เราตีทิ้งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปนั่งตกปลาเล็กฝั่งนู้นครับ
ร้านร้านนั้นยังขายขายนั่นได้แบบนี้ไหม
เนี่ยเป็ด
ไม่มี มักเสียอะไรไม่เป็นป้าเราใช้ มันไม่ค่อยย่างให้ใช้ ใช้เร็วไว้นะ ไม่มี
ได้พัน
นะ ฮะ มันรู้ว่านี่คือ รู้ว่านี่คือ
มึงอยู่แต่เรามึงบอกไอ้หน้าเนี่ยเนื้อหน้าเนี่ยกันตังอันนั้นหน้าเนี่ยยังตังหมดหน้าเนี่ยเนื้อ หน้าเนี่ยคือเป็นกันกัน ง่ายเร็วตัง มึงเยอะบัว เยอะว่าเตี้ย นะ
เดี๋ยวนี้
น่ะว่าเตี้ย
เดี๋ยวนี้
เตี้ยนี่ทำไมรู้จักแล้วกูบอก กูกูช่วย ว่าว่าว่าเตี้ย
ตอนนี้
ว่าเตี้ย
หลับมาเลยนะ ไปรอล้างมาดิ
แต่ล่ามไหม
ว้า นั่นเลย
ฮะ
ลองกินด้วยพอแม่ตาเล็ก
เฮ้ยแล้วคุณเล่น
ทำมานั่นเลยว่า
โอ้นี่ทำไมนั่นแล้ววะเนี่ย นี่ทำไมประจำไหม
กินเบิดแล้ว
นี่ทำไว้นานแล้วนี่อย่าตกเย้ย อย่าตกเย้ย ไว้นานแล้ว แต่ไม่เห็นเขา ตกเย้ย
ใจนิ่งๆไว้
เงินนี่ ผ่านอย่างเดียวเว้ย
ฮะ คิดแล้วว่าแล้วนึกแล้วที่แกบอกขึ้นมันมาแล้วเจ้า
ลองเปลี่ยนเป็นเบ็ดตาเล็กเบอร์สามดูนะครับ แล้ว ติดแล้ว ใช้จางน้ำก้อนไหมนี่ ไม่น่าจะก้อนนะ เอาแล้ว ตัวมัด เดี๋ยวมึง เอาเหยื่อรูด
เอาวิ่งเลยใช่
เหยื่อไปดู เหยื่อไปทางเบ็ดไปทาง ถ้ามันจะกินเบ็ดเรามันก็กิน เอาเร็ว
ก็เลย
เอาเร็ว เร็ว เร็ว
เลยนะ
ปลาปลา
ป่าไม้ป่าป่าป่าของเล็ก ของเด็กกับป่ามุ้งเนี่ย
ขี้ตังแล้ว
อ่าขี้ตัง
ขี้ตังแบด
ขี้ตังเบ็ดมันก็เรา
โอ้โห
โอ้โห ขี้ตังเบ็ดเอาแต่ว่า
สั่งเพชรแล้ว
ได้เบ็ดแล้ว
พอเปลี่ยนเป็นเบ็ดเล็กเบอร์สามได้ขี้ตังเบ็ดมาครับนี่ครับใส่สวยเลยครับขี้ตังเบ็ด
ช่วยช่วย
อืม ขี้ตังเบ็ดแล้วก็เล่น
ช่วยนะ
ได้แล้วพอเจ๊พออาชีพอเจ๊
ช่วยช่วย แล้ว แล้วไก่มันอะไรช่วยวะ
แล้ว
เออ
เรียกคิดแล้ว
เออแล้วไก่มันอะไรช่วยวะ ไก่มันอะไรช่วยวะ เออตอบมาสิ
โอ้ลายมันสวย
ฮะ
สู้ไม่ได้
อะไรสู้ไม่ได้
ที่ตัง
เออมาขี้ตังสู้ไม่ได้วะ
ตอบตอบไปดีนะ
เออ
เยี่ยมไป
ข้าวลุงไม่ได้
ช่วยช่วย
นี่ครับนี่คือปลาขี้ตังเบ็ดนะครับ
ข้าวลุงไม่ได้อยู่ดิ
ถุงหมานทำงานแล้วครับ
ข้าวลุงไม่ได้
ไม่ก่อยอ่านทู่ย้อนขี้ตัง ได้ขนตังนะ ตกปลาด้วยเบ็ดตาจิ๋ว อะไรเก๋ อ๋อปลาลูทัด
มันเขาจุดตรงนี้อ่ะ เขาจุดเก็บตัวฐานนะ ไม่มีเบื่อกี้ ปะไปพ้นบ่ไปกัน มาแล้ว มาแล้ว อู้หูที่ตั้งแล้ว
อ้าว
ย่าที่ตั้งไปก็รู้วันนี้
ขี้ตังแล้ว
เราก็รู้วันนี้
อืมขี้ตังอีกแล้วครับเบ็ดตาเล็กครับโดนขี้ตังแล้วครับ
ก็เราไปเมนเนี่ย
เป็นตาเล็กอีกแค่กินเดียวอีก
อืม ยิ้มเมนยิ้มเมนมาเล่นที
อืม
ที่ตาที ไม่เมน มันเป็นไส้เข้าไปในรูแล้วทีมข้าวทีมโอทีมข้าวทีมโอ เป็นชั่วโมงยอมเลย
ทีหลังเราต้องสร้างถุงมือไว้ได้ไหมมือแห่นี่กับขี้ตังนี่
โอ้ อืม อืม
อืม
เตะเลยเพิ่ม นั่นในในเราเรานี่นะทิบตัวทิบตัว โอ้มามา
ต้องเหยียบไว้ครับไม่นั้นอันตรายนะครับ ตัวนี้บ้านผมเรียกขี้ตังพริกนะครับ สองตังแล้วครับ สองตังไง
ต้องตั้งเลยเขา ช่วงเราตังเดียวครับ
ตั้ง
ถอดยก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  นี่คือเก่งๆนะ
โอ้ให้มันแรงๆนะ
ถอดไปเสียง ถอดให้มันยังไง ดึงไปดังพูดเลย ตาวิ่งทีนะ เอามาโชว์เบาเหรียญนี่ อย่าช้าเลยลูกอย่าช้าเดี๋ยว เดี๋ยวลูกพ่ออย่าช้าลูกอย่าช้าอย่าช้า
จัดมา
จัดมาลูกพ่อจัดมา จัดมาเดี๋ยว จัดหนักตัวเดียว จัดให้หนักตัวเดียว
ได้เก่งแล้วเว้ย
ก็ก็บซ่าเอารอกถอนเลยเอารอกสีเลย
อะไรอ่ะ
เกือบสามโล
เอาแล้วเก๋ครูมาแล้ว
แล้ว วางมานี่สิบบาทลำหน้าเอาตาตกได้ ต้อยเลยเกี่ต้อยแล้ว
พอลองถึงกินเลยตอนนี้ไปใส่เยี่ยมาแล้ว
อืม
เกว่าปลาอยู่นี่นี่เอง
เบาเล่นอย่างไม่ข้ามแมวเบาเล่นแค่ยี่สิบ
ปลาอยู่ตรงนี้นี่เอง
เราเล่นมืดตั้งไงเด็กมาเอา ก็จะเดินไปทำงานแล้วไม่มั่งน้อยไม่เอาตรงนี้ เงินแล้ว ไปถึงปักซ่อกันเลยเงี้ย
เมิน
ไปถึงปักโซ่ซ่อกันเลย
ลองลองไปอย่างนี้
ยี่สิบบาทแล้วเกตเราไปยัง เป็นสิบบาทพอ อย่าว่ามาตกเป็นเอานะนั้นตกนั้นน่ากลัวแล้ว
บานก็ เก็บตอดเก็บตอด
โอ้ได้แล้ว พี่น้อง
เอา ไหนอะปลาไหนอะปลา
ที่ตังตัว
ไหนอะปลา
เออ
อยู่ในเล่ด้วย ปลา
ว่าลานหมดเลย
บางหวานไหนอะปลา
กันเลยกู
ไปแล้ว
ลืมกันแล้ว กันแล้ว ว่าเดี๋ยวตั้งแต่แล้ว เร็วนี่มันขี้ตังแล้ว
ตั้งเอานะ
เออ เดี๋ยวนะขี้ตังแล้วมาเร็วลูกมาเร็วขี้ตังเห็นเด็กเคยเร็ว
ต้องเวทมา
ขี้ตังแล้ว
ขี้ตังกลัวแน่ขี้ตังแบบกลัวแน่ มาเร็ว
อ้าฮ่าฮ่าขี้ตังแล้ว
อื ม อย่าอย่าหัวไปแพงนะเนี่ย
ขี้ตังพริกอีกแล้วครับตัวนี้ใหญ่ขึ้นกว่าตัวเมื่อกี้นะครับเบ็ดตาเล็กครับครับเบ็ดตาจิ๋วครับ
เนี่ยอย่าหัวแห้งๆ
เต็มปากเลยไม่ฟาวนะครับ
กินดีนะ
อืม
อืม
เบ็ดตาเล็กก็
กินดีกินดีไอ้ที่เก่งที่
<laughs> หัวเราะ
ดีหัวเลย
เสี้ยวตอนเอาใส่ถุงอย่างเดียวบัตรทีเดียวไม่ความว่าแห่เลย
เออเออ
เออเสี้ยวแรง เต็มปากเลยนะครับไม่ฟาวนะครับแต่หวาดเสียวมากครับ
โอ้ยมันมันนี่มัน
นี่ครับ ขี้ตังพริกครับ
เดี๋ยวอย่างให้โอกาสนะเว้ยยี่สิบบาทกาสี มาละ เออยี่สิบบาทเนาะ
เนี่ยพอเชี่ยววิดเดียวก็เซฟไปนี่
อืมนั่นแหละเร็วมานะ ยี่สิบบาท
ปันเจ๊เองกูผลผล
พวกเดียวตัวย่อยอะไร
เบา ไม่ใช่ได้แทงเชี่ยววิดเดียวอีเซฟ
ก็ต้องหมูไปไง
โอ้
เออเอาตัวเล็กไม่ได้เลยเพเลย
เฮ้ยเยอะ
เออต้องตัวย่อยเลย
เซฟ
ตัวเล็กเพตัวเล็กเนาะไม่ทันแล้ว
เขาคือคนเคยเกิดเองกู
เออกุ้งเป็นน้ำกุ้งฝรั่ง ฝรั่งมายิบแต่จ้า ฝรั่งมายิบแต่จ้าฟังมาเหลือไอ้ติดเชื้อมาแดงเลยนะ ติดเชื้อฝรั่ง ฝรั่งยากกุ้งเห็นไหมเหมือนคือกุ้งย่ำยิบเอากุ้ง
แดงเลย
ว่าแดงเลยกุ้ง
โอเคเนี่ย
ฮะ
นี่เลย
กุ้งเดี๋ยวมันนี่มาไหม ลองอยู่ตัวเดียวตัวนี้
เด้งอยู่
ตัวนี้คางตั้งไล่เลือดไงมันมาได้ใกล้ เป็นเลือดเนี่ยต้องมันลงอยู่
มันลงอยู่
เออมันต้นไปมาทีเดียวเลย มามันก็ฉลาด มันก็ได้รู้ฮะ
มาเดี๋ยว มาเดี๋ยว คนกูกับตัวมาเดี๋ยว
โอ้ยเอ๊ะ
ไม่เอว
เออมอกอ่ะมอก เออมอก
แน่นายเอว
เอามกขึ้นอ้อย
เออมอก
กูคนอ้อยกูคน
โตแล้ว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 
ตอดแล้ว
ไงทีเดียวบอกผมไม่โตนะฮะ โอ้เนี่ยไอ้เกมมายุ่งวันนี้มันนานไหม
เจ็บนี่มันไม่ได้แทงแล้วบอลปลายนะมันเที่ยวอิดเดียว
ไฟมันมันมันมีพิษนะ ไฟมีพิษนะเป๊บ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 เลย อย่ายิ้มเลยอย่ายิ้มอย่ายิ้ม สละ จะบอกเล่นสละ
ถึงแล้วนะ มาหันยกไหมพอเบ็ดดอกดอกมานี่
เราเล่น
ชูเอาเหยื่อมาดาว
เออเรากินอยากทีเดียวอยากก่อทีเดียวพูดเร็ว ชูตะละอูยาวยาว
เออชูละอูยาวยาว
พูดไปแล้วนี่จะเสียงไม่เข้า หลังกูเสียงไม่เข้าไอ้อุ่นกูหลงเลย
แล้ว แล้ว
ไม่ได้โยม อะไรอ่ะ บ้าลาวันพวกลาวัน ไม่ต้องวิ่งมา
มาอีกแล้วครับวันนี้ขี้ตังพลิกถล่มแล้วครับมาอีกตัวแล้วครับว้า
เนี่ยแม่นะรู้
เย้
เดี๋ยวแม่แล้ว อืมกินข้าว
หมดฟูกกับมึง
เออไป อืมก็รักทิพตัวไอ้ตัวไอ้ ตัวมันทีมไม่เข้า
เบ็ดตาจิ๋วนะครับเบ็ดตาจิ๋ว
เออ ไอ้อื่นน่ะทีมข้าวพยายาม
ลงแล้วรุดพอดีเลย สี่ตังแอ
เออ ตั้งรู้
สี่ตังแอ
เราอย่างตั้งเลี้ยวอยู่เว้ย ติดไม่ติดเลย อ่าเดี๋ยวสิข้าแล้ว
เอา
มันหวานที่โทรไปหาต้องไปเอาปลามาป้าเลย
ตอนนี้ผมใช้เบ็ดตาเล็กนี่นะครับเป็นเบ็ดเบอร์สามเบ็ดตาเล็กนิดเดียวเบ็ดจิ๋วเลยครับปลาขี้ตังเป็นปลาตากปากเล็กนะครับ
มาเก็บไปเลยครับเก็บไปเลย อืมก็
ถ้าถ้าเบ็ดใหญ่คงไม่โดนครับ
เบ็ดปัดเตตั้งแล้วกูก็ตั้งกันมันนั่งนี่
นี่ครับ เล็กนิดเดียว
อืมดี ก็กำมา กับกำแล้ว
ใส่ก็บน
ทำปัดเร็วตานี้มาดูปัดไม่ได้
พูดอะไรมาอ่ะ
ไม่
อ๋อนี่ของผมยังเอา
ฮะยังยังยัง
ของผมยัง
เดี๋ยววัดตั้งไว้ เยียบเองไง
ได้แล้วว่า เออ
มันเตี้ยอย่างนี้มันเกี่ยวเยื่อยะ
อืม
กวนได้กว่า
ครับมันเกี่ยวเยื่อยะเพราะว่า ตามันเล็กถึงเกี่ยวเยื่อพลิกไปพลิกมา
แน่แน่แน่
เพราะเหม็นก่อนเล็งอยู่นี่
เรื่อยเรื่อยเลยอ่ะ
แน่
เยื่อเยื่อกุ้งกับปากกล้วยครับ
โอ้มันไหนนะมันอะไรเก่งไหมเชื่อนู่นเลยว่า เลือดแดงเลือดแดงโน่
ตามันนั่นเลย
เออเลือดแดงแก้วยาทีนึงเลย นะ
อืม
จัดแดงมันยืดแล้วอัน
แต่
อ่าเอาเลย
วางนี้วางนี้ก็ที่ผ่าดักท่วมเหลามันตัวเยอะเหลากี้
ลงปุ๊บดึงเลยครับ
อืม
เอาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
ก็บอลกันเบ็ด
มาเร็วมองเร็ว
อ่า
ป่ามองแล้ว <laughs> โอ้ยกระมองซ้ายสวยเลยครับตีลงไปสวนเลยครับสวนเหยื่อ
เร็ว เกตื่นเต้นแล้วเกตื่นเต้นแล้ว
โอ้เอาแล้ว
เกตื่นเต้นแล้ว
เราใส่โจ๊กก็แล้วแต่มึงไม่ใช่โจ๊กที่ยัง
ป่ามองป่ามอง
เกตื่นเต้นแล้ว เล่นลำหน้าน้ำไหมนะ ลำหน้าน้ำแล้วพอเราเพิ่มลำหน้าน้ำเร็วเลยยี่สิบบาทแล้วนะลำหน้าน้ำ
กินรถเลยดิ
ลำหน้าน้ำมาเรายี่สิบบาท
เอาใส่โจ๊กเลย
อะ
เอาใส่โจ๊กก่อนนะ
นี่ครับกระมองซ้ายงามๆครับพอลงไปปุ๊บสวนเหยื่อเลยครับ
เรา นี่เราคนเดียวนี่ก็ตัวเดียวอยู่วะ วันก็คนรับที่ตัวแล้ว
มันชิงจ้ามือผมเลยปลานี่ พอผมตีลงไปมันพาเลย
เอามาจริงเราบ้าง
เออ
จริงเราบ้างนะ จริงเราตั้งสิบตัว
ออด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 แล้ว
ห้าตัวสิบตัวอีกมาจริงนะ
โดนแย่งจากมือเลยครับ
อืม เออมันหลังเลืออยู่เลย แต่นี้แล้วกูเป็นตาเล็กแล้ว
ปลานี่มาเป็นฟูกไหมครับ แอบตีลงไปแล้วมันมาเป็นฟูกกัน
ที่มีตาเล็กอ่ะท้องกันนี่สิบเอาแล้ว
อืม
เอาแล้ว
พ่อมีลำพูนี่นะมีมาเลย
อ๋อมายืนอยู่ได้ผมก็คิดว่า ปลายืนเหมือนปัดเพชรก็ได้ปัดเพชรมัดอดอดอยู่ปัดเนี่ยราม
โอ้ยังไม่เลือก
หาด้วยก่อนพัดที่นั้นก็เจ็ดกินสิบแปดโล
อืม
กินปลาเก๋าสิบแปดโลเรือเจือ ข้าวตา เที่ยวไม่ใช่เออนั่นนะ เกี่ยวเรื่องนะ
เยี่ยมันไล่กับใครก็ไป
ไม่แต่ว่าหัวเรื่องมันไม่กินสักหรอก
อืม
วัวเรื่องมันลายเป็นดอก
ไปยมกันแน่
อันนี้มันลายเป็นดอกมันกันจะว่าดอกเยอะนะ
ฮะ ว่างๆก็เออต้นต่างหน้าสักคืนสักวัน
ที่มาเล่ป้าเบาเล่นแน่ๆเบาเล่นโทรไปว่าป้าได้ป้าได้ตัว
เรื่องป่านนี้เร็ว
แล้วพอเข้ามายบแล้วมัน
ไม่ได้แล้วป่านนี้สู้ไม่ได้แล้ว
แล้วจะไปทดก็ดิ
ไม่ใช่เอาไอ้
กองเลยก็แบบนี้ตรงนั้น
อ๋อกันลูก นี่ก็ไม่โง่ตรงไหนเลย
แน่ น่าสังเกตตรงนี้
ไอ้โง่ตรงไหนตรงไหนโง่ตรงนั้น
โอ้ปลาครับ
ปลาโอ้ปลา มาเร็วมาเร็ว
ปลาอะไรวะ
ปลามงแล้วมึง
มันส่วนโดนเยอะคือนะ
ปลามง ปลามงปลามงปลามง
เอาแล้ว
ปลามงปลามง
อะไรที่สั่งเบ็ด
ปลามง ที่ตั้งเบ็ดแล้ว
เออ
อืม
ที่สั่งเบ็ดตัวใหญ่แล้วอัน
โอ้โหที่ต่อเนื้อ
เอากระจอเอากระจอ
ตีลงไปเกี่ยวครับที่ตั้งเบ็ดมาสวนครับนี่ครับ <laughs> โอ้
คลิปเดียวเอง คลิปเดียวติดยิง
ผมถึงว่าอะไรว่าอ๋อนู่เลย
คลิปเดียวติดยิงยิงเลย
ปลาเนี่ยนู้นผมถึงว่าตัวใหญ่กว่าบนปลาตอด
ไอ้นู้นก็ ไอ้นู้นไอ้นู้นก็ไอ้นั่นมันมัน
ขี้ตังแบดอีกแล้วครับ
ไอ้นั่นถ้ามันไม่แลกมันมันนั่นอยู่ใช่ไหม
มัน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 พื้นอยู่เหมือนนั้นเนี่ยมันเปิดเลย
ไม่จ่ายใจนู้นไม่แลกมันอัดไปให้ใช่ไหม
อัดไปให้อัดมาให้
มันได้เห็นดูเสียผมมันมาเปิดดึงนะ
อืม
ขี้ตังขี้ตังเบ็ดครับ
จับไปดีมันสวนมือบอกมันด้วยเลย
จับไม่ดีครับโรงพยาบาลเนี่ย
บอกมันกันเนี่ยมันไม่รู้อันนี้ร้ายนะตัวนี้ร้ายนะ
จับไปดีมันบัด
จับไม่ดีเข้าโรงพยาบาลจริงไงเนี่ย
จับไปดีมันบัดเจ้ามือ
นายที่ตั้งนั้นช่วยว่าไอ้แค่อย่างเดียวเอง
อืม
ตัวของเราตัวย่อยกว่านั้น
อย่าไปกำห้าง
อืม
พอเราวันนั้นตัวย่อยย่ำหน้าย่ำตาเลยย่ำตาไม่ชุนเลย
กำห้างนี่คอย
ย่ำตาไปเลย
ย่ำแบบมิดเลยนะ
อืม
ไม่บอกไม่
ได้เรื่อยๆเลยจะไปบ้านแล้วกันนะ
ผู้เป็นรู
เออ ตัวไก่มันแล้ว ที่ตายอยู่เอวอยากไปให้ยิ่งเรียนเลย
เยื่อมันในมือมัน
ตอนถูกมัดเลย แต่ว่าแต่ว่าได้มันสับยก
มันเงียบไปนี่ น้ำมันตื้นนะวะแต่เดี๋ยวน้ำลึกก็
โยวัดทอดมากินดอกคำ ตอนนี้ทอดกินดอกคำแต่ก็ตกตัวมันไม่มาเนี่ย
ไม่ได้ป่าเป็นนี่ อ๋อ
ทอด
ได้เลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวได้เลย
เออเดี๋ยวเลย ทอด
ฮะ
ทอดไอ้พี่วังกินดอกคำเอง
มันเงียบเงียบแบบ
มาแค่ดอกคำถือมาม่ามาตะเกียวเงี้ยเออ เออ เนี่ยเดี๋ยวกูโทรเป็นเอาเบี้ยมา เออเดี๋ยวโทรเป็นเป็นเป็นใกล้ปั๊มตรงนั้น ตีตีแบตนะตีแบตกูไป มันความเบ็ดกันร้อยนี่
เออเป็นตับเลยเรานกกันร้อย
มันกันร้อย ว่าเร็ว
เร็ว
ว่าเร็วอย่าเจ้าอย่าให้เล่นรู้อย่าเล่นรู้อย่าเล่นรู้
ที่ตั้งแล้วเลย เจ้าเจ้าเจ้า
อย่าเจ้าอย่าเล่นรู้
เล่นอย่าบัง
อย่าบังนะเออพ้น
อย่าอย่าอย่าเล่นรู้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  อย่าเล่นอย่าเล่นเล่น วิทย์เล่นเลยวิทย์เล่นเลย
ติดตังอีกแล้วครับ
วิทย์เล่นเลยวิทย์เล่นเลย
ติดตังแล้ว ติดตังอีกแล้ว
เอามาแล้วหนึ่งตังวันนี้แค่สิบตังนะครับ
สองตังแค่สามตัง
แค่สิบตังนะครับ
เอาปลาหายเราอยู่ในนี้
ของเราตังเดียวเฮงเลยนะครับ
ต่อลูกคาด
ตังเดียว
คาด
ตังเดียวเฮงเลยนะครับเล่นหลำหลำนะหลำเลยนะ กี่กี่บาทเอง
ตกถึง
ฮะ
โอ้ย
หกสิบไปนะเออช่วยจับมวยเลยอ่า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 เห็นไหม
อ่าอ่าฮักฮัก ฮักอ่า
เห็นไหมเห็นไหมหลำหลำนะหลำมาทุกคนคนติดก็ร้องไว้
จับเลยจับเลย เหยียบเหยียบ
อ่าอ่าอ่าหกสิบแล้วนะเมาเนี่ยนะ มันมันข้าวในคลิปมาได้ ไอ้นะเดี๋ยวไปบอยมันเอานิดทางลงคลิปไปตู้เบาเบาน้ำลำ
ดูไป โอ้
มาถึงที่วันนี้
พอเลย
โอ้ไม่ใช่
ไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้
ไม่ใช่
วันนี้นี่ไม่ใช่
ใครอะ
เอาดำ เอาไปมาลงนี่แล้ว
อ๋อหน้าดำมือ
เออ
โอ้ผมไม่ตอนนะ ดูมันสวยกับกูนี่ กูพิษตรงไหน
ผิดกูทำได้ผิด
เออกูทำได้พิษ
โดนตอนดู
เจ้าชูก็ไม่เจ้าชูไอ้ชูไอ้เราช่วยนั้นเลย ยกเลยนะ ช่วยนั้นเลยวันนี้เลย แล้ว
ปิดคลิปก่อนอย่ามือ
ไปหมดแล้ว
กลับแล้วนะครับวันนี้ครับใช้เบ็ดตาจิ๋วได้ปลาแกงแล้วครับนี่ครับปลาแกงวันนี้เจ็ดตัวนะครับเป็นขี้ตังล้วนๆครับกับกระมองตัวนึงครับผม คันใหญ่ก็เงียบนะครับ คันเล็กใช้เบ็ดตาจิ๋วเบอร์สามเป็นเหยื่อปลาทูแขกกับกุ้งนะครับผสมกัน นี่ครับปลาแกงวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
ไป ครับ
<laughs> ยังไม่กลับก่อน
ได้